สำหรับท่านผู้ที่สนใจที่จะเรียนสกัดทองหรือสนใจที่ จะนำชิ้นส่วนที่มีมูลค่าเพิ่มนะฮะในการสกัดชิ้นงานนะครับชิ้นงานที่ผมยกมาวันนี้นะครับก็อาจจะหยิบมาอย่างละเล็กอย่างละน้อยแต่ชิ้นงานที่มาก็เป็นแต่ชิ้นงานสวยๆอย่างเช่นตัวนี้นะครับเป็น ซี พี ยู ของ ชิ้นงานจาก อุปกรณ์สื่อสารนะครับซึ่งจะมีไวทองข้างในซึ่งเรายังไม่ได้เปิดนะครับตัวนี้มีน้ำหนักเลยทีเดียวหากใครมีชิ้นงานในมือก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับเรายินดีที่จะสกัดให้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับเป็น ซี พี ยู ตัวนี้ตัวสวยนะครับ Intel นะครับสามแปดหกตัวนี้ได้ดีจริงๆนะครับหากว่าใครมีเยอะจะติดต่อเราก็ได้นะครับยินดีสกัดให้นะครับ ชิ้นงานชิ้นต่อไปจะเป็นตัวชุบนะครับบางท่านก็ยังงงสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะ ชุบที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นทองเหลืองหรือเป็นทองคำนะฮะผมบอกเลยตรงนะอาจารย์เรียกว่าฟันธงนะครับ เป็นทองคำนะครับ รับประกันการันตีตัวนี้ตัวสวยนะครับหากท่านมีในมือก็ยินดีที่รับสกัดให้หรือที่จะเรียนก็ติดต่อเข้ามาได้ตามเพจนะครับ และอีกตัวหนึ่งนะเป็นตัวที่โด่งดังแล้วก็ไม่มีใครรู้นะครับ เป็นชิ้นงานที่มองไม่เห็นชิ้นทองเป็นตัว scrap นะฮะจากตัว ไอ ซี นะครับตัวนี้มูลค่ามหาศาลในการทำทองนะครับซึ่งเราส่วนนี้ใครเรียนทองกับผมนะครับก็ยินดีที่จะสอนให้ฟรีนะครับ สกัดจาก ไอ ซี นะครับคลิปหน้านะครับเราจะมีการทำละลายนะฮะด้วยเคมี นะ ว่าจะเอาทองยังไงติดตามชมคลิปต่อไปนะครับยินดีครับ คลิปที่แล้วเราได้แนะนำนะฮะตัวชุบทองนะครับวันนี้เราจะมาแนะนำตัวหนึ่งนะฮะ ที่เราทำอยู่ก็คือเคมีในการลอกทองนะครับ ในการตัวชุบทองต่างๆนะฮะก็จะมีไมครอนแตกต่างกันไปนี่ตัวนี้ก็ไมครอนหนานะครับแต่เคมีของเราที่ทำขึ้นนะมันจะลอกได้ไว เมื่อก่อนนี้ทำนี่กว่าจะลอกเสร็จนะครับใช้ระยะเป็นวันเลยนะฮะโดยการจับไฟฟ้าเรียกว่าอิเล็กโทรไลต์นะฮะแต่ตอนนี้เป็นวิธีใหม่ก็คือใช้เคมีขึ้นมานี่ขึ้นมาใหม่นะครับ เราจะจุ่มชิ้นงานแล้ววิธีการง่ายๆเพียงแต่ว่าเอาชิ้นงานที่ชุบทองนะจุ่มลงไปในเคมีที่เราไม่ขึ้นนะครับ เพียงไม่กี่วินาทีฮะ เห็นไหมครับ ทอง ละลายไปฮะทองจะถูกละลายอยู่ในน้ำนะครับทองไม่ได้หายไปไหนนะครับยังอยู่ในน้ำอยู่นะฮะ ชิ้นงานตอนนี้ก็จะถูกลอกทองหมดแล้วนะครับ จะชุบง่ายฮะเพียงแต่จุ่มตอนนี้เพียงแต่ว่า process นี้คือผมทำให้ดูแนะนำเป็น guideline คร่าวๆนะครับแต่จริงๆถ้าเราทำงานใหญ่มากนี่เราจะรวมชิ้นงานนี้ลงในน้ำยาเคมีตัวนี้เลยทีเดียวนะครับเพื่อให้ดูชัดเจนขึ้นนะครับ นะให้ผู้ชมดูชัดเจนเราก็เลยทำให้ดูกันคร่าวๆก่อนแล้วก็อีกชิ้นงานตัวหนึ่งครับก็คือเป็นตัวงาน scrap จากโรงงานนะครับ scrap ตัวนี้ก็สวยเหมือนกันนะมีไมครอนสูงนะครับแต่เจอน้ำยา เคมีลอกทองของเราไปก็แป๊บเดียวนะ ละลายหายเลยนะครับทองจะถูกละลายนะฮะอยู่ในน้ำนะครับ จะเป็นออกไซด์นะฮะอยู่ในน้ำนะฮะเห็นไหมแป๊บเดียว จุ่มนะครับง่ายๆนะครับการทำไม่ได้ยุ่งยาก นะมาอีกตัวหนึ่งนะครับอย่างที่คลิปที่แล้วเราบอกว่าเราต้องเปิดหน้า ซี พี ยู ออกนะครับถึงจะมีไวอยู่ข้างในนะครับ นะเราก็เปิดออกแล้วนะครับทำการเปิดแล้วก็สามารถจุ่มลงไปเลยครับตัวนี้ ซี พี ยู ค่อนข้างจะหนาหน่อยนะครับจะใช้ระยะเวลานานนิดนึงนะครับ ยิ่งนะครับตัวไหนที่ชุบไมครอนหนานะฮะมันก็จะยิ่งละลายช้าเนี่ยตัวนี้เราจะได้น้ำหนักดีนะครับ ให้เวลาเขาหน่อยหนึ่งนะครับ นะดูนะหนามากเลยนะครับตอนนี้ตัวสวยเลยทีเดียวนะครับ แตกต่างกับตัวเมื่อกี้นะไมครอนค่อนข้างจะสูงอยู่แต่ก็เร็วแต่ตัวนี้จะหนากว่าตัวนี้นะฮะ มันก็จะกัดไปเรื่อยๆฮะทำละลายไปเรื่อยๆตอนนี้ก็ใช้ระยะเวลาหน่อยนะครับเราก็จะแช่ไว้เลยนะครับ มาดูอีกตัวต่อไปนะครับตัวทองทองตัวนี้ก็สวยเหมือนกันนะตัวนี้ส่วนใหญ่ ซี พี ยู นี้จะมีความหนา นะไปใช้ระยะเวลาในการให้เขาละลายตัวนะครับ ขอระยะเวลานิดนึงครับทองทั้งหมดก็จะถูกละลายเป็นออกไซด์อยู่ในน้ำนะครับ หากท่านสนใจที่จะเรียนนะครับหรือสนใจที่จะมีปัญหาที่จะปรึกษาในการสกัดทองก็ติดต่อกับจารย์เวทนะครับในเว็บสกัดทองนะครับ โทรมาได้ที่นะครับศูนย์ แปด ห้า สาม ศูนย์ เจ็ด แปด ห้า เก้า หนึ่งนะครับยินดีตอบปัญหาทุกๆด้านยินดีตอบปัญหาทุกเรื่องเกี่ยวกับทองนะครับ ย้ำเบอร์นะครับย้ำเบอร์อีกทีนึงครับศูนย์ แปด ห้า สาม ศูนย์ เจ็ด แปด ห้า เก้า หนึ่งนะครับโทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับนอกจากอาจารย์เวทนอนนะครับถึงจะตอบไม่ได้โอเคครับทีนี้สวัสดีครับ อาจารย์เวทยิมตูนนะครับหลังจากกระบวนการที่เราลอกทองมาแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะมาทำกระบวนการให้มันบริสุทธิ์คือทองปกติเราจะมีทองทั่วๆไปไว้ใช้อยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเจ็ด บ้าง เก้าสิบ บ้างนะครับแต่ทองที่เราทำนะครับ เราทำสกัดทอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคือ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า นะครับ หลังจากที่เราผ่านกระบวนการลอกทองเสร็จแล้วนะฮะเราก็มาใช้ เคมีตัวหนึ่งนะครับเพื่อละลายนะฮะทองเนื้อทองที่เราได้มาซึ่งยังไม่บริสุทธิ์ นะเราก็จะได้น้ำมาในลักษณะนี้นะครับ เป็นสีเหลืองอำพันนะครับนี่ก็คือทองที่เรา เป็นทองร้อยนะครับ เราก็จะมาผ่านกระบวนการกรองก่อนนะครับอันนี้วิธีง่ายๆก่อนนะฮะถ้าหากว่ากระบวนการใหญ่ๆนะครับ ผมก็จะใช้ นะ ตัวใหญ่กว่านี้นะฮะมีเครื่องดูด นะครับ ตอนนี้ก็คือในปริมาณเวลานะครับที่จำกัดนะครับผมก็จะเอายกกระบวนขั้นตอนง่ายๆนะครับมองให้พอได้เห็นภาพนะครับ น้ำที่ผ่านการกรองนะครับจะใสนะฮะ ใส ไม่ขุ่นนะครับใสโปร่งนะครับ ที่จะไม่มีสิ่งเจือปนเข้าไปนะฮะมีสิ่งที่เจือปนอย่างเดียวก็คือน้ำนะครับ หลังจากที่เรากรองเสร็จนะรอจนกว่าจะกรองเสร็จได้น้ำทุกอย่างเสร็จนะครับเราก็จะมีกระบวนการตกนะครับเพื่อได้ ให้ได้เนื้อโลหะขึ้นมานะครับเพราะว่าตอนนี้ทองยังกลายเป็นน้ำอยู่นะครับ ไปติดตามคลิปต่อไปนะครับ จำเรียกอยู่นะครับตอนนี้หลังจากที่เราได้กรองนะฮะน้ำ เราก็จะได้น้ำทองนะครับ ที่ในรูปของคลอไรด์ ครับ อันนี้คือน้ำทองที่ ได้แล้วเราได้มาแล้วนะครับ หลังจากที่เรานะคุณภาพนะฮะ ทองที่เราลอกมาเสร็จกระบวนการทำให้เป็นทองร้อยนะครับเราก็จะได้รูปของคลอไรด์ก็คือเป็นรูปแบบของน้ำ จากนั้นเราก็จะมาทำการตกนะฮะตกทอง นะครับจากในรูปของคลอไรด์จะเป็น powder นะฮะ โดยเรา ใช้เคมีตัวนะฮะในการตก ทองนะครับ น้ำจะเปลี่ยนจากสีเหลืองกลายเป็นสีดำนะครับ ฝุ่นที่เรามองเห็นนะฮะเป็น <coughs> สีดำนี่ก็หรือสีน้ำตาลนะครับก็จะเป็นในรูปของ powder แล้วอันนี้ก็คือเป็นผงทอง นะคือทองที่เราได้ก็จะเป็นทอง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า นะครับ หลังจากที่เราได้เนื้อทองเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเอาเนื้อทองเนี้ยไปทำให้แห้ง หรืออบแห้งนะครับเพื่อทำการหลอมต่อไปนะครับ กระบวนการต่างๆนะครับไม่ยุ่งยากนะฮะถ้าหากสนใจนะครับหรือยังมีข้อสงสัยอยู่ก็ติดตามในเว็บเพจของสกัดทองนะครับโดยจารย์เวทนะครับเดี๋ยวที่หน้านะเรามาดูการหลอมนะครับเราจะได้ทองที่ได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ครับเดี๋ยวเจอกันครับ ช่วงนี้เป็นช่วงวินาทีสุดท้ายแล้วครับที่เราจะได้ได้ชมกันนะฮะก็คือจะได้เห็นเนื้อทองนะครับหลังจากที่เราตกตะกอนทองเสร็จแล้วและนำไปคั่วก็จะได้เป็นฝุ่นทองมานะครับดูอาจไม่เยอะนะครับแต่ตอนนี้คือเป็น เคสที่สาธิตให้ดูนะครับว่าเราทำได้จริงนะครับ หลังจากเราได้ฝุ่นทองแล้วนะเราลงนำลงเบ้ากระดาษนะครับแล้วก็จะหลอม นะฮะด้วยอุณหภูมิที่ พัน พันสองร้อยองศานะครับ อ่า ใส่น้ำยาประสานไปนิดหน่อยนะครับเพื่อให้ทองจับตัวกันได้ดีขึ้นนะครับ ช่วงหลอมนี้นะฮะผมจะยังไม่อธิบายใดๆนะครับให้ดูนะฮะดูเปลวไฟในการที่หลอมนะครับ เราจะได้เห็นว่าทองคำแล้วหลอมเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะครับ อุณหภูมิที่ใช้หลอมก็ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันสองร้อย องศานะครับเพื่อจะได้ทองที่สวยนะฮะ ก็ปรับแต่งนะฮะไล่ ทองสวยขึ้นโดยใช้ผงอากาศนะครับ เราจะเปิดหน้าเพื่อให้ทองดูสวยขึ้นนะ แล้วตักเลยนะครับหลังจากเราสอบเสร็จแล้วรีบตักเลยฮะถ้าเซตตัวลงมันจะตักยากนะครับ ดูดูก็ประมาณหน้าสามกรัมน่าจะ ประมาณนี้นะครับ ลงน้ำเลยนะครับทองนี้จะเซตตัวเร็วเย็นเร็วนะครับ ทองที่ได้นะครับเป็นทองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า นะครับ เป็นไงฮะ หลังจากที่เราผ่านกระบวนการต่างๆนะครับ เราได้ชมมานะครับหากท่านมีข้อสงสัยเข้าชมที่เว็บได้นะครับสกัดทองโดยจารย์เวทนะครับหรือจะโทรมา ที่หมายเลขนะครับศูนย์ ศูนย์ แปด ห้า สาม ศูนย์ เจ็ด แปด ห้า เก้า หนึ่งลืมตัวเลขตัวเองนะครับ เป็นมุกนะครับเป็นมุกของจารย์เวทนะครับย้ำอีกทีนึงนะครับศูนย์ แปด ห้า สาม ศูนย์ เจ็ด แปด ห้า เก้า หนึ่งครับท่านสนใจที่จะเรียนหรือต้องการมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับทองคำนะครับโทรปรึกษาได้ครับจารย์เวทครับ เดี๋ยวเรามาดูน้ำหนักกันนะครับ ตอนนี้ชิ้นงานไม่เยอะนะฮะชิ้นงานแค่ ไม่ถึงกิโลนะฮะ ลองคิดดูว่าเราจะได้น้ำหนักกี่กรัม โอ้โหแม่เจ้าครับได้ตั้ง สี่จุดหก กรัมนะครับ สี่จุดหก กรัมนะครับจากชิ้นงานแค่ไม่ถึงกิโลนะฮะ อันนี้ก็สามารถที่จะสร้างรายได้ให้ท่านได้นะครับ เป็นไงฮะทำง่ายเรียนง่ายนะครับสนใจ นะครับติดต่อมาได้ที่จารย์เวทนะครับเราจะรวยด้วยกัน สวัสดีครับผม